โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เว็บไซต์กาล่านะ ก็เดี๋ยวมาดู NFT หน่อย เพราะว่าเห็นแวบๆว่าขาย NFT ได้อะ อาทิตย์ที่แล้วนะ เหมือนจะ เป็นอาทิตย์มาแล้ว แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยอะเนี่ยได้มาตั้ง16,700 16,700เนี่ย อันเนี้ย16,770 เหรียญเนี่ย เมื่อกี่วันที่แล้วนะ เมื่อ8วันที่แล้วนะ แอดมินขาย ตั้งไว้อะแล้วเพิ่งมาขายได้เนี่ย ก็คงแผนก็คือว่าสำหรับ NFT อะขายแล้วคงยังไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าตอนนี้ NFT ของเรายังมีเยอะอยู่ ก็คงขายเหมือนกับเดือนที่แล้วก็ขายได้อันนึงนะ เดือนนี้ก็ขายได้อีกอันหนึ่งคืออันเนี้ยได้10,000กว่าเหรียญคือ NFT เนี่ยสภาพคล่องมันไม่ค่อยมีไงมันต้องตั้งซื้อตั้งขายอะนานหน่อยมันถึงจะได้มันไม่ได้เหมือนเหรียญนะที่จะซื้อขายได้ในทันที แล้วก็เนี่ยเหรียญอื่นๆเนี่ยพวกนี้ก็คือขุดได้นะ แต่เหรียญอื่นไม่ค่อยมีค่าหรอกที่มีค่าคือเนี่ยเหรียญกาล่าเนี่ยเห็นว่าขุดได้600กว่าเหรียญเนี่ยมีค่าอันเดียว ทำให้ตอนเนี้ยหลังจากที่ขาย NFT ได้นะ เดี๋ยวให้ดูแอดมินมีโอ้มัน error เนี่ยเห็นไหม error เหรียญ <laughs> เอามาแล้วมาแล้วโอเคไม่ error แล้ว นี่ทำให้ อันนี้คือเนี่ยเป็นช่องเหรียญกะเอ้ย เนี่ยเห็นไหมกาล่าเกมนะ อันนี้คืออันบนเป็นอันเนี้ยคือ อยู่ใน chain Ethereum นะ อันล่างเนี่ยคืออยู่ใน chain ของ chain อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เป็นของกาล่าเขาเกมเขาอะมันจะมี2 chain นะ ถ้าเกิด สมมุติว่าเราขายเหรียญอะมันจะมาอยู่ chain บนนะ คืออันเนี้ย chain บน อยู่เหรียญอยู่อันบนอะขายเหรียญได้ แล้วก็เลยแปลกๆทำไมเหรียญมันเพิ่มขึ้นวะแล้วก็เลยเข้าไปดู อดีตเนี่ยสองนี้รวมกันประมาณ 470,000นะ ประมาณ 470,000แล้วเหลืออีก ไม่ 470,000กว่าเหลือไม่ถึง 30,000อ่ะ เหลือไม่ถึง 30,000ก็จะครบ 500,000นะอันนี้ตั้งใจว่าอยากจะมีเหรียญกาล่าสัก 500,000นะเผื่อมันขึ้นก็คือจะขายทีเดียวเลยอะไรเงี้ยตั้งใจขาย 500,000อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูมันจะมีอะไรเกิดขึ้น นี่เห็นไหมมันก็บอก ของเก่ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอ confirm ปุ๊บเนี่ย deposit แต่มันฝากมาเนี่ยวันที่9วัน June 9เนี่ย อันนี้วันที่17แล้วเนี่ยเห็นไหมหมื่นกว่าเนี่ยแต่เนี่ยครั้งก่อนก็ขายได้หมื่นกว่าเหรียญนะหมื่นเหรียญกาล่านะเห็นไหม เดือนที่แล้วอ่ะ10 เมษาเนี่ยเห็นไหมเงินนี้ก็ฝากเข้ามา ย้อนไปในอดีตอีกเดือนโอ้โหตั้งแต่เดือน แจเลยเนี่ยก็จะขายได้ <laughs> เนี่ย 5,600เนี่ยก็ฝากมานะเห็นไหม มีซื้อด้วยแต่ก่อนมีซื้อด้วยนะเนี่ยอันนี้ไอ้พวกนี้คือซื้อนะ พวกนี้คือซื้อตั้งนานแล้วปีที่แล้วเปล่าอ๋อเดือนแจนเหมือนกันมีซื้อขายขายอ่ะ ซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายก็มีเดือนแจแล้วก็เว้นไปช่วงเป็น ตั้งแล้วไม่ค่อยได้อะมันเดือนเมษาเนี่ยถึงจะขายได้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเลยไม่ได้ดูเลย ก็ดีนะได้เงินมาเพิ่มเพราะว่าตั้งใจจะเก็บไว้500,000อันนี้ก็คือทำให้ถึง500,000เร็วขึ้นแล้วคง ขายแล้วคงไม่ได้เอาไปซื้ออ่ะคิดว่าจะเก็บเหรียญไว้ก่อนนะเก็บเหรียญกาล่าไว้ก่อน ไว้รอขายปลายปีคงพยายามทยอยขายได้นะเท่าไหร่ก็เอา หลักหมื่นหลักพันหลักอะไรก็เอาหมดอะตอนนี้ <laughs> ตั้งรับตั้งขายไว้ถ้าได้ราคาก็เอานะแต่เกิดไม่ได้ราคาแล้วก็ไม่ได้ราคาที่เราตั้งใจไว้เราก็ต้องถือต่อนะ คงไม่ซื้อเพิ่มอ่ะสำหรับ NFT เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่ง NFT Inventory ไปที่ Inventory เห็นไหม นี่เห็นไหม กาล่าเพียบเลยเนี่ยนี่มี34 item เนี่ยอยู่ในเนี้ย เนี่ย <laughs> เห็นว่าเพียบเลยเห็นไหมอย่างอื่นไม่สำคัญหรอก ไม่ค่อยสำคัญอ่ะมี vlog อันเนี้ยสำคัญอันนึง ของดีด้วยเนี่ย vlog เนี่ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ item จะอยู่ในเกมนะเกมกาล่าเกมนะอยู่ใน เนี่ย item เนี่ยคือ NFT นะที่อยู่ในกาล่านะเยอะไปหมดเลยเนี่ย บางอันถูกบางอันแพงนะเนี่ยอย่างไอ้รถเนี่ยขายได้400กว่าบาทนะ <laughs> รถเนี่ยขายได้400กว่าบาท อันอื่นนี่คงหลักร้อยอะดูแล้วบางอันก็หลักร้อยอะ แล้วแต่ ไอ้นี่อะไรวะทำไมมันไม่ขึ้นอะ ช่างมันเถอะเนี่ยเห็นปะไอ้ที่ขายได้ดีๆเนี่ยไอ้รถเนี่ยคันเนี้ยขายได้น่าจะขายได้ดี อันนี้ก็ขายได้เงินประมาณเป็นพันเหรียญนะอันเนี้ยเป็นพันเหรียญอยู่ไอ้รถนี่ก็น่าจะพันปลายๆอ่ะแต่ อย่าง อันเนี้ยอย่างปราสาทเนี่ยน่าจะขายได้เป็นหมื่นอ่ะหลายประมาณหมื่นนะ15,000 20,000อ่ะส่วนปราสาทอันเล็กปราสาทด้านหน้าเนี่ยอาจจะขายได้ประมาณ 8,000 7,000 อะไรเงี้ย มันมีราคามันอยู่นะ อันเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะแอดมินซื้อเป็นหมื่นเลยอ่ะโหตอนนี้มันตกมาเหลือ 8,000 9,000 อ่ะเสียดาย ก็ประมาณนี้แหละให้ดูเป็นคร่าวๆตัดคลิปก่อน